ทีมข่าวลงพื้นที่มายังบริเวณถนนปู่เจ้าสมิงพราย จังหวัดสมุทรปราการ เพื่อดูสถานการณ์น้ำที่เอ่อทะลักเข้าท่วมพื้นผิวการจราจร เนื่องจากสถานการณ์น้ำทะเลหนุนสูงในช่วงนี้ โดยพบว่าถนนดังกล่าวเป็นถนนใหญ่ หก เลน มีน้ำเอ่อล้นจากท่อข้างริมฟุตบาท และท่อระบายน้ำบนถนน จนปริมาณน้ำสูงเข้าท่วมถนนเลนซ้ายสุด ระดับน้ำสูงประมาณ สิบ เซนติเมตร ตลอดระยะทางประมาณ หนึ่งถึงสอง กิโลเมตร ส่งผลให้การจราจรทั้งสองฝั่งของถนนติดขัดเพียงเล็กน้อย แต่ยังสามารถสัญจรไปมาได้ตามปกติ เว้นแต่ช่องซ้ายสุดควรหลีกเลี่ยงเนื่องจากปริมาณน้ำค่อนข้างสูง เสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุหรือรถดับได้ จากการสอบถามชาวบ้านที่อาศัยอยู่บริเวณดังกล่าวทราบว่าระดับน้ำเริ่มเอ่อล้นขึ้นมาตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมา โดยจะสูงขึ้นเรื่อยๆ และคงตัวอยู่ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมง จากนั้นไม่เกินเที่ยงวัน น้ำก็จะลดแห้งลงเป็นปกติ แล้วจะกลับมาท่วมอีกครั้งในช่วงเวลาประมาณ ห้าโมงเย็น จากนั้นก็จะลดลง ซึ่งเป็นแบบนี้แทบทุกวันในช่วงเดือนธันวาคม เนื่องจากเป็นช่วงที่มีน้ำทะเลหนุนสูงขึ้นของทุกๆปี โดยชาวบ้านกล่าวเพิ่มเติมว่าสถานการณ์น้ำท่วมดังกล่าวส่งผลต่อการดำเนินชีวิตเพียงเล็กน้อย แต่จุดที่กระทบหนักจะเป็นที่บริเวณตลาดปากน้ำกับตลาดสำโรง เพราะอยู่ใกล้ริมแม่น้ำเจ้าพระยา ซึ่งเวลาที่น้ำทะลักเข้าท่วม จะส่งผลต่อการจับจ่ายใช้สอยของผู้คนที่ไปเดินตลาดเป็นอย่างมาก เพราะระดับน้ำค่อนข้างสูง จึงส่งผลให้เดินลำบาก และยังต้องระวังอันตรายจากสัตว์มีพิษ อีกทั้งตลาดทั้งสองแห่ง ถือเป็นตลาดใหญ่ของจังหวัดสมุทรปราการ จึงมีประชาชนเข้ามาซื้อของตลอดทั้งวัน เบื้องต้นทีมข่าวได้ลงไปสังเกตระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาใต้สะพานภูมิพลสองพบว่าระดับน้ำค่อนข้างสูง แต่มีการสร้างแนวคันกั้นน้ำ โดยใช้บิ๊กแบ็กขนาดใหญ่วางเรียงกัน เพื่อกันไม่ให้น้ำไหลทะลักเข้าท่วมเป็นวงกว้าง ทั้งนี้ทางกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหรือปภ.ได้ออกประกาศเตือนพื้นที่เฝ้าระวังน้ำทะเลหนุนสูง บริเวณปากแม่น้ำ และพื้นที่ราบลุ่มชายฝั่ง โดยมีด้วยกัน สิบเอ็ด จังหวัดได้แก่ หนึ่ง จังหวัดสมุทรสาคร สมุทรสงคราม สมุทรปราการ ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ และกรุงเทพมหานคร พร้อมเตือนให้ประชาชนระวังอันตรายจากสัตว์และแมลงมีพิษ กระแสไฟฟ้า โดยเฉพาะบริเวณที่มีน้ำท่วมขัง รวมถึงระวังการขับขี่ยานพาหนะบริเวณที่น้ำไหลผ่าน ตลอดจนระวังผลกระทบจากระดับน้ำทะเลที่หนุนสูงขึ้น และให้เฝ้าติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิด